بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ทรัพย์ของเรากับทรัพย์ของลูก เรา รักสิ่งใดมากกว่ากัน วันนี้มีคำตอบ วันนี้มีความจริงที่เรานั้นจะต้องรู้กัน เป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด ท่านได้กล่าว ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ถามว่า อัยยุกุมมีใครไหม มาลุวาริซิฮิทรัพย์ของทายาทของเขาหรือทรัพย์ของลูกๆของเขาเนี่ย อะฮับบุอิลัยฮิมินมาลิฮิ เขารักสิ่งนั้นมากกว่าทรัพย์ของเขา มีใครไหมที่ เงินทองของทรัพย์ของลูกสิ่งที่เป็นกรรมสิทธิ์ของลูกเนี่ย เขารักมากยิ่งกว่าสิ่งที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเขาเอง กอลูละมะดาซอบะห์ก็กล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์โอท่านรอซูลุลลอฮ์เอ๋ย มามินนาอะฮัดุนไม่มีใครหนึ่งไม่มีคนใดจากพวกเราหรอก อิลลามาลูฮูอะฮับบุอิลัยฮินอกจากเขารักทรัพย์ของเขามากกว่าระหว่างเงินที่เป็นของเราและระหว่างทรัพย์ที่เป็นของลูกเนี่ยถ้าจะถามว่าเลือก เรารักสิ่งใดมากกว่าแน่นอน เราก็จะบอกกันว่าเราเนี่ยรักสิ่งที่เป็นของเรา เนี่ยมากกว่าสิ่งที่เป็นของลูก นั่นคือ ความรู้สึกความเข้าใจของคนเรา ทั่วๆไปนะ ก่อนแต่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวคำคำหนึ่งซึ่งเป็นคำที่สะกิดใจแล้วก็เตือนเราเป็นอย่างยิ่งนะว่า จริงๆแล้วนั้นเราทำอะไรกันอยู่ กับคำพูดความรู้สึกที่เราพูดว่าเรารักทรัพย์ที่เป็นของเรามากกว่าทรัพย์ที่เป็นของลูก แต่ในการกระทำของเราความเข้าใจของเราที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรนบีจึงกล่าวว่าฟะอินนามาละฮู แท้จริงทรัพย์ของท่าน ก็คือทรัพย์ของเขาเนี่ย มาตะกอดดัมคือสิ่งที่ได้ใช้ไป ทรัพย์ของเขาคือสิ่งที่ได้ใช้ไป เหมือนหะดีษที่เราเคยเรียนกันมานบีเคยกล่าวว่ายากูลุบนะอาดัมมนุษย์ก็จะกล่าวกันว่ามาลีมาลีอันนี้เป็นทรัพย์ของฉันนี่เป็นทรัพย์ของฉันบ้านของฉันรถของฉันนบีจึงกล่าวว่าอันนามาละกะมาอากะละหวะอัฟนา ทรัพย์ ของท่านคือสิ่งที่ได้กินแล้วก็ได้กินได้ถ่ายวะมาลาบิซาวะอับลาได้ใช้และมันก็เก่าวะมาตอซัดดะกะวะอัมฎอได้ทำซอดะกอฮ์ได้ทำทาน เสร็จ บรรลุเสร็จเรียบร้อย วะมาซิวาซาลิกะทรัพย์ที่นอกจากดังกล่าว ฟาลีวารอซาติกะเป็นมรดกของลูกหลานไม่ใช่เป็นของท่าน ซึ่งก็คือความหมายที่ใกล้ เคียงกับหะดีษนี้ความหมายดังกล่าวมาอธิบายหะดีษนี้ คำที่นบีกล่าวว่าอันนามาละกะอันนามาละฮูมากัดดะมาทรัพย์ของเขาคือสิ่งที่ได้ใช้ไป ได้ผ่านมาได้กินได้ใช้ไปได้ทำซอดะกอฮ์ วามาลุวาริซิฮิและทรัพย์ของทายาททรัพย์ของลูกๆนั้นมาอัคคารอคือสิ่งที่เขาได้ทิ้งเอาไว้ นั้นนบีกำลังบอกกับ คน ทั้งโลกเลยสิ่งที่ การกระทำกับความนึกคิดของเขานั้นมันสวนทางกัน เวลาถามว่ารักอะไรมากที่สุดระหว่างทรัพย์ของเรากับทรัพย์ของลูก ทุกคนก็จะกล่าวมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วรักทรัพย์ที่เป็นของเรามากกว่าของตัวเรามากกว่า แต่ในเชิงปฏิบัติในสิ่งที่คนทั่วไป ได้ทำกันนั้น <coughs> มันสวนทางกัน จะกินจะใช้ไปก็ไม่เท่าไหร่หรอก ยิ่งทำซอดะกอฮ์เนี่ยยิ่งไม่เคยได้ทำกันเลยที่จะเก็บไว้ของตนเอง จะบริจาคในแต่ละครั้งก็จะหวง จะทำบุญแต่ละครั้งก็ดูแบงค์ เลือกแบงค์ที่มูลค่าต่ำๆโดยที่ลืมไปว่าสิ่งที่ได้ทำไปนั้นคือเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเก็บไว้ให้กับเขา กินใช้หมด นั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซามาตับนุอาดัม เมื่อคนคนหนึ่งตายไปแล้วนั้น อินกอตออาอามาลุฮูอามานความดีนั้นมันตัดขาดไม่สามารถจะเติมได้แล้วความดีทำไม่ได้แล้ว อิลลามินซาลาเซนนอกจากสามประการนี้ที่ยังคงไปหาเขา หนึ่งในนั้นคือซอดะกอเตนยาริยะเตนซอดะกอยาริยะซอดะกอที่ทำเอาไว้ไหลไปหาเขา นั่นคือของจริง ว่าคนเรา สิ่งที่ทำให้กับตนเองนั้นน้อยมากเลย น้อยมาก ทรัพย์ที่ทำเอาไว้เหนื่อยเอาไว้ แทนที่จะได้ประโยชน์จากทรัพย์นั้นอย่างเต็มที่ กับเพียงแค่ได้กินได้ใช้แค่เพียงแค่บางส่วนเล็กๆน้อยๆทำบุญทำซอดะกอไว้ก็น้อยมาก ส่วนที่เหลือนั้นเป็นของทายาท แต่ที่หะดีษนบีกล่าวนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้เหลืออะไรไว้ให้กับทายาทไม่ใช่ เพราะว่านบีได้กล่าวอีกหะดีษหนึ่ง การที่ท่านเหลือทรัพย์มรดกไว้ให้กับทายาทได้มีชีวิตมีความพอดีกว่าปล่อยให้ลูกๆนั้น อยู่แบบขาดแคลน นั้นในเรื่องนี้นั่นก็คือความลงตัวความเหมาะความสมความเหมาะสม แต่สิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยลืมกันก็คือลืมในข้อนี้นะ คือจะเก็บ เอาไว้ จะได้กินจะได้ใช้ได้น้อยมากเลยที่เหลือนั้นให้เป็นมรดก มากจนเกินไป จนไม่เหลือให้กับตนเอง ที่จะใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดูความหมายของหะดีษนี้นะ ฮัสซันอิสลาม อิสลามนั้นได้ส่งเสริมกระตุ้น อาลัลมุบาดะเราะห์บิศอดะกอฮ์ให้รีบทำศอดะกอฮ์รีบทำทานรีบบริจาค ฟีวุจูฮิลบิรใน หนทางต่างๆแห่งการทำความดี ได้ทำศอดะกอฮ์ให้โรงเรียนได้ทำศอดะกอฮ์ช่วยเหลือคนยากคนจน ได้ทำมาไว้ก่อน ซึ่ง การทำความดีเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ที่จะใช้ทรัพย์ กอบละนุซูลิลเมาต์บิลอินซานก่อนที่ความตายนั้นจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ทำเอาไว้ก่อน จะรอให้ทายาทได้ทำเนี่ย ส่วนน้อยเท่านั้นที่จะได้ วะวะอะดะอะลาซาลิกะบิลอัจรินอะซีมฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์แล้วก็อัลลอฮ์ทรงสัญญานะว่าการทำซอดะกอฮ์เนี่ยจะอัลลอฮ์จะให้ผลบุญมากมายทั้งโลกนี้และโลกหน้าเนี่ย เป็นสิ่งที่มีความสำคัญผลบุญภาคผลการทำซอดะกอฮ์มีมากมาย จนกระทั่งว่า คนคนหนึ่งเนี่ย ได้วิงวอนได้ขอกับอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ขอให้ฉันได้กลับมาชีวิตอีกครั้งหนึ่งกลับมานั้นเพื่อที่จะทำความดีและความดีในระดับข้อแรกที่เขาอยากจะทำคืออะไรฟะอัศซัดดะกุ วะอะกุมมินัสศอลิฮีนฉันจะทำซอดะกอฮ์เพราะเห็นว่าคุณค่าการทำซอดะกอฮ์นั้น มันยิ่งใหญ่มากมายมหาศาลมากเลยที่คนคนหนึ่งจะได้รับ وفي هذا الحديث ในหะดีษนี้นั้นยะฮกาอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าให้เราฟังว่า อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะอะละอัศฮาบะฮุท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามบรรดาซอฮาบะห์ ถามว่าอย่างไร อายุวาฮิดินมินกุมยุฮิบบุมาลิฮิ ยุฮิบบุมาลิวาริซิฮิ มีใครไหมที่รักทรัพย์ของลูกๆอัลลซี ยะตะมัลละกุฮูมินบะดิ ลูกๆ ยม ยะตะมัลละกุฮูมินบะดิฮิ ซึ่งลูกๆคนนี้คือทายาทของเขาซึ่งมีสิทธิ์ ที่จะรับมรดก ของเขาหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว อักซรมิมมายุฮิบบุมาละนัฟซิฮิ มากกว่าทรัพย์ของเขามีใครไหมรักทรัพย์ของลูกๆมากกว่าทรัพย์ของเขา อัลลซียัมลิกุฟีฮายาตีซึ่งเขา นั้นมีกรรมสิทธิ์ปกครองอยู่ในขณะนี้ ฟะอาจาบูฮูบรรดาซอฮาบะห์ก็ตอบว่าอันนะฮูไลซะฮุนักอินซานุน ในเรื่องนี้นั้นไม่มีมนุษย์คนใดหรอก อิลลาวะยะจิดุนัฟซุฮูยุฮิบบุมาละฮูอัลลซียัมลิกุอักซรมิมมายุฮิบบุมาละฆอยริฮิ ไม่มีใครหรอกนอกจากเขานั้นรักทรัพย์ของเขามากทรัพย์ของเขาที่เขาใช้ปกครองเป็นชื่อของเขา ที่มีสิทธิ์ในการใช้จ่ายนั้นมากกว่าทรัพย์ที่เป็นของลูกๆมากกว่าทรัพย์ของคนอื่นแม้จะเป็นของลูกก็ตาม ทำไมล่ะลิอันนะมายะตะมัลละกุฮู เพราะสิ่งที่เขามีกรรมสิทธิ์ครอบครองเนี่ยเงินทองเนี่ย ฮิยัลวะซีละตุคือเป็นสิ่งนั้นเป็นสื่อ อิลาตะฮกีกิรอกบาติฮิที่ทำให้ความหวังความต้องการของเขานั้นเป็นจริงแต่ก็คือมีเงินเพื่อที่ใช้ซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้นั่นทุกคนก็คือรักสิ่งนี้ มากกว่าอยู่แล้ว ฟะอัคบารฮุมอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ซึ่งบอกกับเราทุกคนเช่นเดียวกันบอกว่าอย่างไรเลยบิอันนัลมาละอัลฮะกีกีลิลอินซานทรัพย์ ของจริงๆทรัพย์จริงๆที่เป็นของมนุษย์เนี่ย ที่เป็นของเราอย่างแท้จริงเนี่ย ฮุวาซาลิกัลมาลอัลลซียัศริฟุฮูฟีฮายาติฮิอะลานัฟซีคือทรัพย์ที่คนคนนั้นใช้จ่ายให้กับตัวของเขา คือได้กินได้ใช้ วะซอลิฮิอะมาลิฮิ และทรัพย์ที่ใช้เป็นประโยชน์ในการทำงานของในอามานของเขาในการ ทำความดีของเขา ทรัพย์ที่ใช้ไปทำทรัพย์ที่ใช้ ไปทำฮัจญ์ทรัพย์ที่ใช้ไปอุมเราะห์ ทรัพย์ที่ใช้ เติมน้ำมันไปมัสยิดอันนี้คือทรัพย์ของเขา เอายุงฟิกุฮูอาลานัฟซิฮิวะอิยาลิฮิและทรัพย์ที่เขาใช้จ่ายไปในตัวของเขาแล้วก็ครอบครัวของเขา วะยะตะซัดดะกุบิฮิ และทรัพย์ที่เขาทำซอดะกอฮ์ทำทานไป ฮิสบะตันลิลละห์เพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์เพื่อรับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะยุกัดดิมุฮูลินัฟซิฮิกับละเมาติฮิโดยที่เขานั้นก็ทำให้ตัวของเขาก่อนที่เขาจะตาย นั่นคือทรัพย์ของเขาที่แท้จริงที่เป็นของเขาของจริงเป็นแค่นี้ ได้กินได้ใช้จ่ายไปในชีวิต แล้วก็ได้ทำทานได้ทำซอดาเกาะห์ ลิอันนะฮูฮุวัลลซียันฟะอุฮูฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์กับเขาทั้งโลกนี้และโลกหน้า วะมาลุวาริซิฮิมาอัคเราะห์ ส่วนทรัพย์ของมรดกที่เป็นของลูกหลานนะทรัพย์ที่เป็นของลูกหลานคือของทายาทเนี่ยมาอัคเราะห์คือทรัพย์ที่เหลือทรัพย์ที่ทิ้งเอาไว้ นั่นคือสิ่งให้เราได้ดูว่าจริงๆแล้วเราไปทบทวนดูว่าคนคนหนึ่งที่ครอบครองทรัพย์เนี่ยได้กินได้ใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ และส่วนที่เหลืออันมากมายที่มรดกเก็บเอาไว้อันมากมายเลย ที่คิดว่าเป็นของเขาแต่ความจริงมันไม่ใช่ครับนบีก็เลยบอกแบบนี้ว่ามันไม่ใช่ เป็นมรดกของทายาท ที่ เราได้ประโยชน์จากทรัพย์นั้นน้อยเหลือเกิน บางคนมีทรัพย์ เป็นล้านมรดกเป็น10 ล้าน เป็นที่เป็นทางเนี่ยเป็น10 ล้าน20 ล้าน แต่พอตาย ในขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ยจะทำบุญแต่ละครั้งเนี่ย ทำไป20 บาท100 บาทไม่เคยได้ทำเลยทำ20 บาทมาก็20 บาท ถามว่าได้ไหมได้แต่ถามว่ากับทรัพย์ที่มีอยู่อันมากมายเลยมันไม่คุ้มมันไม่สมดุลมันไม่ balance กันเลย ที่เขาจะได้กินได้ใช้ในทรัพย์ของเขาอันนั้น ส่วนแล้วเขาเสียชีวิตไป แต่บรรดาลูกหลานก็มาแบ่งมรดกกันไป บางคนก็อาจจะแบ่งวะกัฟไว้ให้กับ เจ้าของเงินนั้นเล็กๆน้อยๆ ที่จะนึกถึงคนตาย แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้นึกถึงทรัพย์ที่เป็นที่จะให้กับเขากับคนตายมากเท่าไหร่หรอก มันเหมือนเป็นเศษเงินด้วยซ้ำไปที่จะให้กับคนตายที่จะทำให้อุทิศกับคนตาย ที่ทำซอดาเกาะฮ์ยาริยะให้ไม่เคยได้มีหรอก ยิ่งไปกว่านั้นส่วนใหญ่ทรัพย์ที่เหลือนั้นบางครั้งเราก็เห็นบางทีทะเลาะกันโดยซ้ำไปบรรดาทายาท ถ้ามันมากเกินไปเยอะเกินไป นั่นคือประเด็นหนึ่งที่หลายคนนั้นมองข้ามแล้วก็ไม่เข้าใจมองไม่ขาด มองว่าที่อยู่ในตอนนี้10 ล้าน20 ล้าน อยู่มันเป็นชื่อของเขา เหมือนว่าจะกอดทรัพย์อันนั้นเอาไว้แล้วก็ลืมโดยลืมไปว่ามันพอตายแล้วมันก็หมดกันไป สิทธิในการครอบครองนั้นก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นคนอื่นแล้วเขาจะแบ่งกันไป นั้นนบีจึงสอนนัยยะของอายะห์ของหะดีษบทนี้คือได้ให้กับตนเองให้พอที่จะรอดจากอาคิเราะห์ ได้กินได้ใช้เสร็จแล้วนั้นก็ได้ทำได้แบ่งสิ่งที่เป็นซอดาเกาะห์ให้ กับคนอื่นหรือในชีวิตที่มีอยู่เนี่ยก็จะทำบุญทำทานเนี่ย นะ ก็ให้ทำเอาไว้เก็บไว้ให้กับตนเองอันนี้เป็นของตนเอง จะรอให้ทายาทให้ลูกๆทำเนี่ย นะเขาก็ทำแต่ว่ามันเขาก็ทำไม่นึกถึงไม่เหมือนกับเราที่เราทำให้กับตนเอง นั่นคือประเด็นที่มีความสำคัญนะ ฟามาอัคเราะฮุอัลอินซานุมินัลมาน ทรัพย์ที่มนุษย์นั้นได้ทิ้งเอาไว้อัคเราะแปลว่าได้ทิ้งเอาไว้เป็นมรดก อัลลซียัตรุกุฮูสิ่งที่เขาได้ทิ้งเอาไว้วะลายะตะซัดดะกุมินฮุฮัตตายะมุตและไม่ได้ทำซอดะกอฮ์ไม่ได้ใช้จ่ายไปในทางกุศลเลยจนกระทั่งเขาตายไป ฮุวามาลุลวาริสมันเป็นทรัพย์ของทายาท วะฮาซัลกะลามคำพูดนี้คำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ คำนี้ มุอัดดาฮุ ชักนำอัตตัรกีบุฟีอินฟากิลมาล ชักนำให้เขานั้น มีความรักที่จะบริจาคทรัพย์ ฟีตุรุกิลมัชรูอะห์ในทุกแนวทางในทุกวิถีในทุกแนวทางทุกสื่อที่ศาสนานั้นมีบทบัญญัติใช้ มินันนัฟซีใช้กับตนเองเนี่ยใช้จะบริจาค จะทำอะไรให้กับตนเองวัลอะฮลีกับครอบครัว วัลวะลัดวัลอะฮลีเนี่ยกับภรรยาวัลวะลัดกับลูกๆวัลอามาลิซอลิฮะและเพื่อมีโอกาสจะทำอามัลที่ซอลิฮ์ ยังไม่ได้ไปฮัจญ์ก็เอาไปฮัจญ์ก่อน ให้กับตนเองก่อน ฟะอินนามาลัลอินซานิเพราะว่าแท้จริงทรัพย์ของมนุษย์ของเราที่แท้จริงมายุนฟิกุฮูฟีฮายาติฮี คือสิ่งที่เขาได้ใช้จ่ายไปขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ได้กินได้ใช้ได้ทำได้บริจาคในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ ลามายะตุรุกุฮูบะดะมะมาตีไม่ใช่เป็นทรัพย์ที่เหลืออยู่หลังจากเขาตายไปแล้วเพราะทรัพย์ที่เหลืออยู่เป็นของมรดกเขาก็จะแบ่งกัน เขาก็จะเปลี่ยนชื่อแล้ว และในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยพยายามคิดพยายามนึกว่าอะไรที่จะเป็นสมบัติให้กับเราบ้าง ที่เป็นดีๆสิ่งที่ดีๆ วะฟิลหะดีษในหะดีษนี้นั้นสอนอะไรกับเรา ตันตีฟุลกอลิ ให้มีคำพูดที่นุ่มนวล ให้มีคำพูดที่นุ่มนวล บีอีซอลิลฮิกมะห์ โดยสอดใส่ วิทยาปัญญาฮิกมะห์ศิลปะวิทยาปัญญาอิลากุลูบิลคัลกิ สู่หัวจิตหัวใจของผู้คนในการสอนบางครั้งเรื่องราวบางสิ่ง บางครั้งเราจะเห็นสำนวนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมีฮิกมะห์ มีศิลปะในการสอนในการบอกกล่าวนะนบีก็จะเป็นเชิงคำถามก่อนเพื่อให้คนได้คิดตามได้จินตนาการ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องลึกที่จะทำให้คนได้เข้าใจ โดยถามว่ามีใครไหมที่รักทรัพย์ของลูกหลานมากกว่าของเรา บรรดาซอฮาบะห์ก็หลุดปากมาตามความเป็นจริงเลยทุกคนถ้าถามจี้ในข้อนี้แล้วก็แน่นอน ก็รักของตนเองมากกว่า แต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยไม่ได้ทำสิ่งนี้เท่าที่ควร เพราะได้กินได้ใช้ได้สะดาเกาะห์ได้เก็บเป็นของตนเองนั้นน้อยมากเลย ฟาฮุวะกะมากอละ ดังเช่นคำพูดของท่านนบีที่กล่าวว่าอินนามาลันอินซานแท้จริงทรัพย์ของมนุษย์ที่เป็นของเขานั้นมากัดดะมาคือสิ่งที่ได้ใช้ไปได้หมดไป ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้กินได้ใช้ วามาละวาริฟิฮิ มาคัลละฟะ ทรัพย์ที่เป็นมรดกทรัพย์ที่เหลือนั้นคือทรัพย์มันเหลือจะเป็นมรดก วะกัดชะรดันนาซุ อันมุลาฮะซะติฮาซะซิรซึ่งคนมนุษย์นั้น ไม่ใส่ใจเพิกเฉย กับ <coughs> มุลาฮะซะกับข้อสังเกต ฮาซะซิรกับความลับอันนี้นบีตั้งข้อสังเกต แต่เชิงคำถาม อันนี้จริงไหม ที่หลายคนกล่าวกันว่ารักทรัพย์ที่เป็นของตนเอง แต่ มีน้อยคนนักเลยที่ ทำให้กับตนเองอย่างแท้จริง เพราะว่ากินใช้ มันก็ไม่เท่าไหร่ซอดาเกาะห์ซึ่งเป็นจริงๆของจริงที่จะต้องเอาเก็บไว้ให้กับของตนเองเนี่ย น้อยมากเลย ที่คนคนหนึ่งนั้นจะทำเอาไว้เก็บเอาไว้ นั้นนบีจึงกล่าวว่ามุศอนนิฟคนชะเราะห์หะดีษนี้จึงกล่าวว่าน้อยคนนัก ที่คนจะใส่ใจ กับข้อสังเกตข้อตักเตือนของท่านนบีฮาซัสซิรกับความลับอันนี้ อิลลามันวัฟฟะกะฮุลลอฮุตะอาลานอกจากคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเปิดใจให้กับเขาให้ความสำเร็จกับเขาคิดได้คิดออกได้ตะเตรียมเขาเอาไว้ อันนี้เป็นทรัพย์ของเขาก็เตรียมทรัพย์ของเราที่เราต้องไปกินไปใช้ก็แบ่งส่วนของเขาของเราเอาไว้ นะได้ทำบุญ ได้ทำซอดาเกาะห์อันนี้เป็นของจริงที่เก็บเอาไว้ ส่วนหนึ่งก็คือเก็บไว้ให้กับลูกหลานอันนี้ใช่สิ่งที่ศาสนาใช้สอนไว้เช่นเดียวกันเลย นั่นหลักการจึงบอกว่าการที่จะคนคนหนึ่งจะยกมรดกให้กับคนอื่นทั้งหมดเลยไม่ได้การที่จะวะซียะห์ คนเจ็บและวะซียะห์สั่งเสีย เอาทำบุญทั้งหมดเลยไม่ได้ไม่ซอ นะเหมือนหะดีษที่เขาเคยได้ยินมา ท่านซะอาดบินนบีวะกอสถาม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันทรัพย์ทั้งหมดเลยเนี่ยจะวะกัฟทั้งหมดเลยนบีบอกว่าไม่ได้เยอะไป ท่านซะอาดก็กล่าวว่างั้นขอครึ่งหนึ่งนบีก็บอกเยอะไป ท่านซะอาดบอกว่า1 ใน 3จะทำวะกัฟนบีบอกว่า1 ใน 3เนี่ยมันเยอะมันก็เยอะแล้วแต่ก็อนุญาตให้แต่ว่าก็เยอะแล้วนะพอแล้วถือว่าขั้นสูงสุดการที่จะวะซียะห์ กับให้ใครจะทำบุญอะไรอย่างไรก็ตามในคำวะซียะห์การสั่งเสียเนี่ยจะต้องไม่เกิน1 ใน 3ที่เหลือให้เป็นมรดก แต่อย่าลืมว่า ทำให้กับตนเองซึ่งส่วนน้อยมากเลยใช่ไหมที่จะทำแบบนี้ ไม่เคยมีไม่เคยคิดถึงตนเองไม่ได้คิดที่จะเก็บเอาไปใช้ตนเอง ที่เป็นเนื้อนาใบบุญที่แท้จริงมานั้นหะดีษนบีข้อนี้จึงสอนผู้คนให้คิดถึงสิ่งนี้ให้มีความตระหนักสิ่งนี้ ให้ได้เก็บ เอาไว้ใช้ส่วนตัวสิ่งที่เป็นทรัพย์สินสิ่งที่ทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความยากลำบาก ขอให้ได้ประโยชน์อย่างแท้จริงได้กินได้ใช้ได้สิ่งนั้นให้ก่อประโยชน์กับตนเองสิ่งที่เป็นวะกัฟ สิ่งที่เป็นต่อยอดให้ทำอามัลอิบาดะห์ก็ให้ได้ใช้สิ่งนั้น ให้คู่ควรกับการที่เหนื่อยเสร็จแล้วส่วนที่เหลือแน่นอนมันเหลือเยอะอยู่แล้ว เหลือกว่ากินกว่าใช้อยู่แล้ว ไอ้สิ่งนี้ก็เป็นมรดกก็ใช่ศาสนาก็ส่งเสริมว่าให้เหลือเป็นมรดก แต่ให้นึกถึงตนเองก่อนว่าเหลือนั้น ได้กินพอที่จะรอดในอาคิเราะห์ไหม เสบียงที่มีอยู่เนี่ย พอในอาคิเราะห์เห็นในอาคิเราะห์นั้นกี่เปอร์เซ็นต์นั่นจึงเป็นข้อสังเกตที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เตือนกับเราทุกคนที่ปากบอกว่าเรารักทรัพย์ของเรามากกว่าของลูกหลาน แต่ในเชิงปฏิบัติจริงแค่ไหนก็ลองไปตรวจสอบตัวเราเอง วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน